3 นาทีในคลิปนี้นะคะ จะทำให้คุณเซฟเวลาไปอีกอย่างน้อย 3 ปีเลยค่ะ เพราะว่าวันนี้สิ่งที่จะคุยกันนะคะ เป็นเรื่องของการถ้ารักตัวเอง แล้วอยากทำอะไรสักอย่างเพื่อตัวเอง รู้ก่อนสำเร็จก่อนค่ะ วันนี้ที่จะพูดกันนะคะ ก็ในเรื่องของการตัดสินใจค่ะ หลายๆคนทำงาน เป็นคนที่อยู่ในองค์กร รับเงินเดือน เป็นคนทำงานประจำ หรือบางคนอาจจะกำลังอยู่ในช่วงของวัยใกล้เกษียณ แต่ว่ายังรู้สึกถึงความปลอดภัยมั่นคงเมื่อยังอยู่ในองค์กร รับเงินเดือนประจำนะคะ แต่ว่ามีหลายๆคนค่ะ ที่รู้สึกถึงความลังเลไม่มั่นใจว่าถ้าโลกนี้ตอนนี้ต้องทำออนไลน์ แล้วถ้าฉันจะทำฉันจะรอดไหม สิ่งสำคัญก็คือว่าเรื่องของการตัดสินใจณตอนนี้นะคะ หลายคนก็จะกลัวว่าการทำออนไลน์คืออะไร รู้สึกไม่มีความมั่นคง ไม่ปลอดภัย แล้วก็จะต้องทำยังไงบ้าง หลายๆคนรู้ว่าการทำออนไลน์อาจจะทำได้ดี แต่ว่าฉันทำไม่ได้ เพราะว่าเราไม่มีความรู้ไงคะ ทีนี้ความเสถียรในเรื่องของการเงินก็ไม่มั่นใจ เพราะว่าฉันทำไม่ได้ ฉันไม่มีความรู้ ไม่มีความสามารถ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ฉันจะตัดสินใจก็คือว่าฉันกลัวไม่รอด โดยเฉพาะเรื่องของเงิน ถ้ายังไม่เห็นชัดเจนว่าเงินได้มาแบบไหน คุณก็ไม่กล้าตัดสินใจหรอกค่ะ แต่จริงๆแล้วนะคะ การทำออนไลน์เป็นเรื่องของการลงทุนด้วยเวลาค่ะ เป็นนายของตัวเอง แต่คุณต้องใช้เวลาและต้องศึกษาเรียนรู้ค่ะ เพราะว่าหลายๆอย่างในโลกออนไลน์เป็นอะไรเรื่องใหม่ๆในชีวิตซึ่งเราอาจจะไม่เคยทำเลยก็ได้ค่ะ แต่วันนี้ที่พูดว่าเรารักตัวเองก็คือถ้าคุณรู้สึกว่าคุณกำลังอยากจะเตรียมตัวตัวเอง เพื่อที่จะได้มีธุรกิจเป็นของตัวเอง หรือรู้สึกว่าใกล้เกษียณแล้ว คุณจะทำยังไงต่อไป การที่จะออกมาในออนไลน์นะคะ คุณก็แค่รู้สึกอย่างเดียวค่ะว่า ถ้าวันนี้คุณทำทุกอย่างเพื่อองค์กรได้ ด้วยพลังงานสูง ด้วยความทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างทั้งชีวิต แล้วทำสิ่งนั้นเพื่อองค์กรได้ วันหนึ่งที่คุณจะออกมาทำเพื่อตัวเอง คุณลองทำเหมือนเดิมเลยค่ะ เหมือนกับตอนที่คุณเป็นลูกน้อง แล้วคุณก็เห็นว่าการสร้างตัวตนในโลกออนไลน์ จะทำให้คุณสามารถที่จะต่อยอดในการเป็นเจ้าของธุรกิจ นั่นคือคุณทำเพื่อตัวคุณเองใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นอย่าปิดกั้นตัวเองด้วยความรู้สึกว่าคุณกลัว ไม่กล้าตัดสินใจ ถ้าวันนี้เราจะต้องทิ้งทุกอย่างไว้แล้วเดินต่อไปข้างหน้า คุณกำลังมองว่าสิ่งที่คุณจะทำ คุณทำเพื่อตัวเอง คุณรักตัวเองมากพอที่จะกล้าทำทุกอย่าง แล้วสู้ไปเพื่อตัวคุณเองค่ะ ผลลัพธ์ที่จะได้นั่นก็คือว่าถ้าคุณแค่กล้าแล้วตัดสินใจดีๆ ตัดสินใจเร็ว ถ้ารู้ก่อนคุณสำเร็จก่อน แล้วคุณก็ไม่ต้องเสียเวลาชีวิตไป อย่างน้อยก็ 2-3 ปีเลยนะคะ ผลลัพธ์ที่ได้ณวันนี้ ถ้า คิดว่ามีประโยชน์ พิมพ์ว่ามีประโยชน์เลยค่ะ สิ่งที่ได้วันนี้คือการแชร์กันค่ะ ว่าสิ่งที่คุณทำก็เพื่อตัวคุณเอง คุณลองรักตัวเองให้มากพอ แล้วสู้เพื่อตัวคุณเองนะคะ Coach Enjoy Success Station Podcast สวัสดีค่ะ